بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับบทนี้มีหัวข้อว่าบาบุดดะลีลอะลาอันนะมินคิศาลิลอีมานอันยุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิมินัลค็อยร นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานที่ บ่งบอกถึงลักษณะหนึ่งของการอีมานนั่นก็คือการที่มุสลิมนั้นจะต้องรักอยากที่จะให้พี่น้องของเขาได้รับในสิ่งที่ดีเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้นะครับมีหะดีษจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิท่านรอซูลบอกว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าจะยังไม่ศรัทธาหมายความว่าการอีมานของพวกท่านนั้นจะยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ครบถ้วนนะครับจนกว่าว่าเขาจะรักอยากที่จะให้พี่น้องของเขาได้รับเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้นะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษบทสั้นๆแต่สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกให้พวกเรารู้นั้นมีความสำคัญมากมายประการแรกเลยนั่นก็คือการอีหม่านของเรานั้นจะยังไม่สมบูรณ์พี่น้องการอีหม่านที่เรามีนั้นจะยังไม่สมบูรณ์จนกว่าว่าเราจะรักหรือเราอยากจะให้พี่น้องของเราเนี่ยได้เหมือนสิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งใดที่เราอยากจะได้เราอยากได้รับสิ่งใดบ้างเราก็จะต้องอยากให้พี่น้องของเราได้รับสิ่งนั้นและเมื่อนั้นแหละคือสิ่งที่ยืนยันถึงการอีหม่านของเราประการที่สองในหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ว่าผู้ศรัทธานั้นในระหว่างผู้ศรัทธาด้วยกันนั้นเหมือนกับอะไรพี่น้องเหมือนกับเรือนร่างเดียวกันใช่ไหมครับตรงนี้ก็ตรงกับหะดีษที่ท่านรอซูลบอกไว้ในอีกบทหนึ่งบอกว่ามัซลุลมุมินีนท่านรอซูลเปรียบบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันเปรียบแบบไหนฟีตะวาดุฮิมในความรักที่ผู้ศรัทธาจะมีต่อกันวะตะอาตุฟิฮิมความอ่อนโยนที่พวกเขามีให้กันนั้นวะตะรอฮุมิฮิมและความเมตตาที่เขามีให้กันนั้นมะซาลุนญัสัดท่านรอซูลบอกความรู้สึกเหล่านี้ในระหว่างผู้ศรัทธานั้นเหมือนกับอะไรเหมือนกับเรือนร่างเดียวกันแปลว่าผู้ศรัทธานั้นเหมือนคนคนเดียวกันนะครับประการที่สาม จุดมุ่งหมายที่ท่านรอซูลบอกเราจะต้องรักในสิ่งที่จะให้พี่น้องของเราได้รับเหมือนกับสิ่งที่เราอยากจะได้ความรักที่นี้หมายถึงอะไรรักในสิ่งที่เป็นความดีงามรักในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่ศาสนาอนุญาตในเรื่องต่างๆเราอยากได้อะไรพี่น้องในดุนยาเช่นเราอยากได้รับในสิ่งที่ดีงามใช่ไหมเช่น เราอยากให้พี่น้องของเราเนี่ย เราเนี่ยอยากจะมีรถสักคันหนึ่งใช่ไหมวันนี้เราลำบากเราอยากมีรถสักคันเนี่ยฉันจะได้ขี่รถมามัสยิดไปธุระไปนู่นไปนี่ใช่ไหมเราอยากได้แบบนี้แต่วันหนึ่งพี่น้องของเราลำบากเนี่ยเขาขาดอยู่เขา แคลนอยู่ใช่ไหมนิดหน่อยเราคิดในใจว่าเราเองก็อยากให้เขาได้เหมือนกับสิ่งที่เราเราช่วยเหลือเขาใช่ไหมเราช่วยเหลือเราจุนเจือเขาเหมือนกับสิ่งนี้เราเคยอยากได้ใช่ไหมพอเราช่วยเขาแล้วการช่วยไปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงอะไรถึงอีหม่านของเราใช่ไหมเพราะเราอยากจะให้พี่น้องได้เหมือนสิ่งที่เรามีใช่ไหมครับหรือในบางครั้งเนี่ยมีของอย่างหนึ่งเขาเอาของมาขายใช่ไหมของสองอย่างเราเห็นแล้วว่าไอ้ของเนี่ยมันดีของเนี่ยมันมีตำหนิใช่ไหมเราเนี่ยอยากได้อันนี้มากๆเลย พี่น้องของเรามาคนหนึ่งมาเห็นเหมือนกันเอ๊ะเฮ้ยเขาก็อยากได้อันนี้แต่เราคิดในใจกับเรามาก่อนเนี่ยใช่ไหมเราอยากได้อันนี้แต่เรานึกในใจอีกทีฉันสละให้เขาซะใช่ไหมเราอยากได้ส่วนนี้แต่ในอีหม่านของเราอยากให้พี่น้องได้ในสิ่งที่ดีเหมือนกับที่เราอยากได้พอเราสละส่วนนี้ไปแล้วนะนี่คืออะไรนี่คืออีหม่านของเราและเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงถึงอีหม่านที่เรามีอยู่ในตัวไม่ใช่ความดีอย่างเดียวนะพี่น้องเรื่องไม่ดีอีกใช่ไหมเรื่องไม่ดีอะไรที่เราไม่ชอบใช่ไหมเราไม่ชอบเรื่องอะไรเช่นเดี๋ยวเมื่อกี้ซื้อของเนี่ยสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยไม่อยากเอาเนี่ยเราก็ไม่อยากให้พี่น้องของเราได้เราก็บอกสินี่นี่นี่จะบอกให้นะว่าอันนี้มันมีตำหนินะอันนี้มันเป็นแบบนั้นนะมันเป็นแบบนี้นะใช่ไหมครับสิ่งใดที่เราไม่ชอบเราก็ไม่อยากให้พี่น้องของเราประสบเหมือนกับสิ่งที่เราเผชิญฉะนั้นสิ่งนี้คือเครื่องที่ยืนยันของการอีหม่านในตัวของเรานะครับประการที่สามที่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ ในหะดีษบทนี้ทำให้รู้อีกอย่างหนึ่งอะไรทำให้เรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีความรู้สึกตรงกันข้ามแปลว่าเราอยากได้สิ่งเนี้ยใช่ไหมเป็นสิ่งที่ดีแต่ฉันไม่อยากให้พี่น้องได้ ฉันอยากได้เนี้ยถ้ากูไม่ได้มึงก็ไม่ได้อะไรลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับหรือเกิดความอิจฉาริษยากันใช่ไหมฉันฉันไม่ได้เนี่ยฉันจะทำขวางมันยังไงก็ไม่ให้มันได้จะทำอย่างนั้นทำทุกวิถีทางเพราะอะไรเพราะเราไม่มีอีหม่านใช่ไหมคือตรงกันข้ามกับหะดีษแต่เมื่อไรก็ตามที่เราอยากจะให้พี่น้องของเราได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้แปลว่าเรามีอีหม่านแต่เมื่อไรที่เราพยายามที่จะขวางจะกั้นไม่อยากให้พี่น้องได้ในสิ่งที่เราได้หรืออยากจะให้เขาได้รับในสิ่งที่ไม่ดีแล้วนั่นนะคือเครื่องหมายที่ยืนยันว่าอีหม่านของเรานั้นกำลังบกพร่องฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่เป็นพื้นฐานของหลักการอีหม่านของเราและเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอีหม่านของเรานั้นสมบูรณ์และเติมเต็มอีหม่านของเราฉะนั้นจงมีความรู้สึกเหล่านี้จงรักษาการงานนี้ซึ่งการงานนี้เป็นการงานที่กระทำด้วยความง่ายดายไม่ใช่เรื่องยากฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่รักพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกันรักเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังและอยากจะให้พี่น้องของเราได้รับในสิ่งที่ดีเหมือนกับสิ่งที่เราได้หรือสิ่งที่เราอยากจะได้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม